ลงลึกกว่าเปล่า
ทำไม ไทยกองด้วยเหรอ
เพิ่ม
ตักเลย
ตอนคอย
โดนลองปาปากเกมโนกีจะ แค่ขาโจจะจา
ก็น่ารักกับปากก็สอก็ข้อเหนียกลุนจะลุนออดอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเชียร์กี่กวางอะไรก็เกาก็วัดบหอดที่ลองปาปากในกลิงกลาง
ก็เปิดงี้อย่าง
ก็บางทีแวดร้อนก็เลยบัวเรา
แหวะปากแหวะตาคอกลอยไป กลางคืน
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังอายุโทพระโทธีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวี สุขังโสอธิคัจจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขัน จะปฏิภาณโททีคายุยัสวาโหติยัตถยัตุปปัชชติติ
สาธุสาธุสาธุ
สั่งพระอาจารย์เลย